สวัสดีค่ะข้าวฟ่าง FHM นะคะ วันนี้ข้าวฟ่างก็มาเติมวิตามินผิวที่คิวคลินิกค่ะ ช่วงเนี้ยนะคะ ผิวแทนมากเลยค่ะ เพราะว่าไปต่างจังหวัดมาทำบุญมาเจอแดดนะคะทำให้ผิวไหม้แล้วก็ผิวแสบแดงไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ข้าวฟ่างอ่ะมีเคล็ดลับเพิ่มความสวยให้ผิวค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ ตามมาเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากผิวมีออร่าอย่างข้าวฟ่างนะคะ มาฉีดผิวออร่าไว้ที่คิวคลินิกได้เลยค่ะ